สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวการประกอบน้ำพุ hipidog นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์เราครบไหมนะคะ ตัวถังนะคะ ตัวแท่นชาร์จ อันนี้นะคะในกล่องจะมีเป็นสาย ยู เอส บี ให้นะคะ และอันนี้จะเป็นฟิลเตอร์กรองน้ำนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นด้านในนะคะ อันนี้คือตัวปั๊มนะคะ เป็นตัวปั๊ม แล้วก็จะมีแผ่นกรองอีกอันหนึ่งนะคะ แผ่นกรองอีกอันนึงนะคะ เราจะใส่ด้านนี้นะคะ จะใส่ตรงนี้ ใส่ให้เข้ากับตัวสัดส่วนตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวการประกอบก่อนเลยละกันเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ การประกอบของตัวปั๊มนะคะ เราจะใช้ตัวที่มันเป็นตัวจุ๊บเนี่ย เอาไว้ด้านล่างนะคะ หัน หันหน้าเข้าหากับตัวเองนะคะ เป็นด้านนี้ จากนั้นนะคะ เอาตัวปั๊มตัวนี้นะคะ วางแบบนี้ ให้ตัวตัวนี้นะคะ มันหันหน้าไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือด้านนี้เนาะ แล้วก็วางเข้าไปที่ช่องนะคะ มันจะมีช่องอยู่เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็วางเข้าไปได้เลยนะคะ แบบนี้ วางให้เป็นตรงกลางนะคะ นี่ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ตัวฝาปิดนะคะ เราจะใช้เป็นฟิลเตอร์กรองน้ำอันนี้นะคะ ใส่เข้าไป หมุนเลยให้แน่นนะคะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนาะ เราก็จะเอาตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปปิดตัวปั๊มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองให้ดูเลยนะคะ ในการใส่น้ำ ใส่น้ำนะคะ เบื้องต้นก็คือต้องใส่ให้เลยปั๊มไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่าปั๊มแล้วนะคะ น้ำพุจะไม่ทำงานนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะใส่เลยปั๊มไปนะ แล้วก็ใช้ตัวปิดนะคะ หันตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะคะ ให้ตรงกับตัวปั๊ม ลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวแท่นชาร์จอันนี้นะคะ อันนี้คือแท่นชาร์จนะ ใช้ได้ทั้งเสียบ ยู เอส บี นะคะ อันนี้คือช่องที่เราจะใช้เสียบ ยู เอส บี นะคะ และช่องนี้นะคะ เป็นช่องที่เราเอาไว้ใส่ถ่านเนาะ ถ่านอันนี้นะคะ จะขออนุญาตให้เป็นระบบของการที่เป็นไฟสำรองเท่านั้นนะคะ อ่า ไม่แนะนำให้เป็นใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ควรจะใช้ใน ขณะที่เราพกพาหรือว่าไปตามสถานที่ต่างๆที่ยังไม่มีไฟหรือว่าไม่สะดวกในเรื่องของการชาร์จไฟ อ่า ไม่ใช่เป็นเสียบไฟนะคะ ให้ใช้ถ่านได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันก็คือ ถ่านเนี่ยให้เป็นไฟสำรองดีกว่านะคะ เนาะ อ่ะ ก็ปิดเข้าไป นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอา ยู เอส บี ของเรานะคะ เสียบได้กับอะแดปเตอร์ที่หัวรับไฟทุกอย่างเลยนะคะ ทุกชนิดเลยนะคะ เสียบเข้าไปด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเก็บสายนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ หันตัวด้านมีไฟตัวนี้นะคะ เอาออกหน้าเราหน้าเรานะคะ วางตัวถังน้ำพุนะคะ เข้าไปที่ตัวแท่นไฟได้เลย นี่นะคะ จากนั้นก็ลองเสียบไฟดูเลยค่ะ อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ กว่าน้ำมันจะไหลออกมาเนาะ อันนี้นะคะที่แอดมินลองให้ดูน้ำก็จะไหลประมาณนี้นะคะ นี่ น้ำก็จะไหลเอ่อนองประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนโหมดกันนะคะ การเปลี่ยนโหมดง่ายๆเลยนะคะ เห็นไฟที่สว่างตรงนี้ไหมคะ เราก็แค่แตะเข้าไปเนาะ มันก็จะเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ แค่แตะนะคะ ไม่ต้องกดอะไรเลยนะ นี่ก็จะมีการเปลี่ยนโหมดไปแล้วนะคะ นี่ โหมดที่เราเปิดอยู่นะคะ ก็สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นโหมดสีฟ้าแบบนี้นะคะ ก็คือน้ำไหล ห้า นาทีนะคะ แล้วก็สลับกันหยุดไหล สาม นาทีเนาะ สำหรับโหมดที่เป็นสีเขียวนะคะ เขียวตลอดเวลานะคะ เขียวตลอดเวลาแบบนี้นะคะ ก็คือน้ำไหลตลอดเวลานั่นเองนะคะ ไหลทั้งกลางวันนะคะ แล้วก็ไหลทั้งกลางคืนเลยนะจ๊ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ จะเป็นโหมดสีฟ้าแล้วก็สลับกับสีเขียวนะคะ โหมดนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะ จะจับแสงสว่างนะคะ แล้วก็ปรับโหมดเป็น Day นะคะ แล้วก็เป็น Night โดยอัตโนมัติเลยนะคะ โดยอัตโนมัติได้เลยนะคะ คือจะเอาสีเขียวแล้วก็สีฟ้าที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาผสมกันนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวสีแดงนะคะ เป็นตัวสีแดงนะคะ ได้ในกรณีไหนบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะ กรณีที่ตัวตัวเครื่องนะคะ ถอดออกจากตัวแท่นชาร์จนะคะ หรือว่าตัวเครื่องที่ใส่กับแท่นชาร์จไม่สนิทนะคะ ใส่ไม่สนิทก็จะเป็นตัวสีแดงแบบนี้นะคะ เมื่อที่เราใส่เข้าไปแล้วนี่น้ำมันก็จะไหลออกมาปกติเหมือนเดิมนะคะ โหมดก็จะตั้งไว้ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ